มาแล้วนะคะละครใหม่ช่องสามก็ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มีละครใหม่ของทางช่องสามมาแนะนำ มีชื่อเรื่องว่าเจ้าสาวบ้านไร่ ซึ่งละครเรื่องนี้เพิ่งจะ fitting เสื้อผ้ากันวันนี้เอง ซึ่งนักแสดงนำที่มา fitting กันวันนี้นะคะ ก็จะมีเด่นคุณงามเนตร น้ำหวานภูริตา แล้วก็แชมป์ชนาทิพย์ เจ้าสาวบ้านไร่เคยถูกสร้างเป็นละครมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยก็ทางช่องสามเหมือนกัน ซึ่งเป็นละครที่ค่อนข้างจะดังมากๆในยุคนั้น เรตติ้งสูงมากๆด้วยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะทุกคน คาดว่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยอาจจะเป็นละครเย็น ก็มารอติดตามกันนะคะทุกคนว่าเวอร์ชั่นใหม่จะออกมาถูกใจแฟนๆละครมากน้อยแค่ไหน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำละครใหม่ของทางช่องสาม ถ้าช่องสามเนี่ยมีละครใหม่มาเพิ่ม ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย